อยู่เป็นกล่องเลย
หอยทรายน้อย
ป้า
โอ้ยเอาเข้ามา
แต่ว่ามันหนึ่งหน่วยหน่อยเนาะ เอาบักหอยแล้วเฮาก้นกับปูเมื่อยแล้ว
โอ้พ่อคนนั่นคือ
หาอยู่หากินพี่น้อง เขาเจ้ามาหากินแถวนี้บ่ ขัวหอย เครื่องก้นปู พักกันจอง จองเงี้ยมีไหลเงี้ย น้ำบกปลามัน น้ำบกมันไม่ติดสิตายได้อหรอกพี่น้อง จองก่อน
กูเขาก็มีห้วยปู
จังหวะก้นอยู่หัน นั่นได้สองตัว ข้างนี้เป็นไดฟังทาง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหอยใส่หน่อยด้วย คือต้องเอาอยู่ยัง ทำบ้านแม่ก็คือ
ใส่ใส่กันในยะกงเบิ่งเบิ่งหน่วยกันหน่วยใหญ่ส่ำใด
เลขนี่
โอ้ก็บ่เล็กหรอกเนาะพอดีอยู่เออเอา
หอยใส่หน่อยมันแสบที่ยังสุกยังว่า ออกเดียว
เออ เป็นยังไงฮะนี่
มายังไม่มี
นี่เจ้าของบ่บานนี่ หมาจรจัดโอ้ยบ่แม่นพุ่นบ่เจ้าของเพิ่น พุ่นแม่พุ่นถีบจักรยานพุ่นแม่ เอา มีรถคันหนึ่งมาจอดน้ำก้นเฮาอย่าเหลียว พุ่น ป้าเขาเจ้าบ่มีคนมาเขาเจ้ามีคนมาอยู่เด้
รถขั้นเดียวเลย
รถปิกอัพคันสีอั่น โอ้คักปันหยัง
ชีวิตเด้ ว่าตัวหน้าอีนวลกันออกมาเขาก็ได้คนหน่อย
ตองไม่ตะว่าแต่แบบนี้
เขาว่ามืออำมา
ไปเอาหยัง
ไปเอากบ
แล้วครบ
ผู้ใดหา ผู้ใดเป็นผู้หาพ่อ
มันนะค่ำ
มัน
มันเกี่ยว
เจ้าหาจริง พระเจ้าหากินจริงเด้
มันท่าเดี๋ยวกินข้าวเข้าบ้านเฮามันท่ามันค่ำ
มันรถเขาดีเลยคน มันต้องมีเรื่องอันนั้นก็เข้ากัน ไม่ได้เข้ากันมาหากิน มันก็จะมากินมันกินยาโอ้นี่บอกคู่คนอยู่นี่มองหัน
จ้า
เอาบ่เลิกบ่
บ่
ไม่เราเป็นมันกันมามา มามาก็เป็นนี่ค่ะ
คือมันจะไปอยากหัวเนาะคู่เนาะ ฮะ นั่งอยู่เด้อ
พ่อแล้วบอกคือนาง
เดี๋ยวหอยใต้หน่อยนะคู่
บักหอยทรายหน่อยว่าซั่นเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เดี๋ยวไม่โคลบบ่
เบิ่งยายเดียวเอาบักหอยทรายกัน บ่เลิก
หอยใต้หน่อยบ่ นั่นแหละเอาดอกคุณที่ตัวคุณทั้งหลาย
ใส่มันอยู่จังใด
นี่นะนี่ โคคั่วขึ้น
อืม มันอยู่เป็นกล่องเลย
หอยทรายหน่อย พูดเดี๋ยวพูด
ป้าดโธ่
เดี๋ยว
กะย้อนแล้วว่าอยู่เป็น
เดี๋ยว
กล่องเลยเนาะ ป้าด
คนจะไปเอาไปบา
แต่ว่ามันหน่วยหน่อยเนาะ
อืม คนจะเอาละ บ่ได้ไปใส่ดอกกันพอบ่หอยทรายหน่อย
หอยทราย อืม
อืม
เอาไปขัวเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่ง
อืม ไปขวดตัวขวดใส่เขียจังน้อยน้อย
ใส่ชูรสเข้าไป อืมพี่น้อง
หอยหน่อย
เออ หอยหน่อย คันไปล้างน้ำบ่มันสิบ่เป็นจั่งซี้เด้เนาะมันสิขาว
บ่แล้ว
ขาวจนพรเหมือนที่พี่น้อง
ไปโลดเด้อ ทราบผู้นี้บ่ได้เด้ตะตอง หอยคันนี้
ว่าหันเราเอาอยู่หันก็
มันเห็นไอ้บ่หลายเด้
เอาผักปิ้งกับตำบักหุ่งกันนะพี่น้อง นี่
นี่พักอันนี้อยู่หัน
จ้ะ
นั่นพุกมันหมดนั่นไป เป็นปลาเลยเด้อผู้
กินกับปลาแดกบอง
อย่างง่ายผู้ภูเขา
กินอันนั้นแล้วเนาะ
มือนี่
มันกินเขาแล้วมันอยากเมื่อเด้ หลาบเลย
คอยนี่ละสู้การ คือว่าหยังที่ กินเขาแล้วคือข่อยเมีย
เมื่อย อ้าหลายอีหลีพี่น้อง
อ้าว
<laughs>
<laughs> สไตล์เก่าอีกแล้ว
ยายกง มันลึกว่าซั่น
เฮ็ดจังไดอ่ะ ที่
โอ้ยกองอยู่นี่เลยเนาะ
เจ้าสิสิบ่อยากลงแห้งเลย
พี่น้องกองอยู่บางเนี่ย
หอยเด้อค่ะเด้อ
หอยจังไหนมาอุบาทอุเบียเถอะ
หอยนะคะ
นี่กันนะเฮาก็เฮ็ดบ้างกันนะพี่น้อง
ลองดู
นั่งดีๆกันเด้อ อยู่จังไหนหมองมันอยู่ เฮาเฮาจ๋อจ๋อบังซะก่อนแม่นบ่
เนี่ย เด็กคักปานนั้น
โอ้
จ้ะ
เสียบขากันซะ เออ
เพราะมันเบิดระบบผู้บ้าน
เออ เออมันมีหมองเดียวตัวเนาะ
กองอยู่หมู่เดียวนี่
กองอยู่หมองเดียว แสดงว่ามันไปโฮมกันอยู่หันเลยตัวนี้ แต่หมองย่ายเหลียวพี่น้อง
นี่โกงเจ้าก้นสองบาทสามบาทเจ้าก็สิ เออ
เดี๋ยวมาทางนี้กันเด้อ มาทางนี้กัน
พูดเราไปทางคนวานได้หลายผลคู่
จ้ะ มันแดด
เพราะว่าเฮาบ่ใครหนีจากคุมดิ
อืม
โอ้อีกเนาะหันไปพูดครับ ท่านเจ้าบ่ลงแห้งเจ้าที่นี่สิได้
อืม
เฮาลงไปเพิ่นก็บ่ได้ยิน
เสีย เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่พี่น้อง นี่เด้ นี่ ลูกหอย หอยหน่อย นั่งย่างเป็นทางการก่อนบัน พี่น้อง เอามาหอยจูบตัวนี้
อืม ไว้อยู่ก็มีได้คู่
อืม อืม สงสัยสิได้หาอยู่นี่เลยล่ะบันพี่น้องเอ้ย เอาบักหอยแล้วเฮาก้นกับปูเมื่อยแล้ว
โอ้พ่อทุกคนนั่นล่ะคู่
เดี๋ยวหาจะบาทกันได้อพี่น้อง